ท่านต่อไป ท่านพัฒนุรัตน์ครับ ท่านที่สอง
การ แสดงพลังนะว่าหากมีการกระทำความผิดเราพร้อมที่จะ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆในพื้นที่ ได้โดยเฉพาะวันนี้
หมายเลข1ครับ ก็ ในสำหรับ
ยื่นใบสมัครนี่เรา วิตกกังวลใจเรื่องคะแนนเสียงอะไรมั่งไหมครับ
ถามว่าวิตกกังวลใจเรื่องคะแนนเสียงไหมต้องเรียนด้วยความเคารพว่าเราไม่มีความกังวลนะครับเพราะว่าการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนคนน่านในยุคนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าเขาตัดสินใจมีเหตุมีผลนะครับมีเหตุมีผลแม้ว่าจะมีปัจจัยอย่างอื่นเข้ามานะครับมากระทบนะครับจะมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนยังยึดหลัก ของ อนาคตของตัวเองอนาคตของลูกหลานและอนาคตของจังหวัดน่านนะครับแล้วก็อนาคตของประเทศชาติบ้านเมืองอยู่เพราะฉะนั้นไม่กังวลครับ